พี่น้อง มาพ้อนักเลงใบซาวครับ เดี๋ยวถามเบิ่งลาวสิไปไสนะ เดี๋ยวเฮาสิฮับลาวขึ้นหลังรถไปนำนะครับ จะสิไปไส
ข้อยลง ข้อยสิไปลง ข้อยสิไปลงบันดุย ข้อยขี่ใจลง ข้อยสิไปลงบันดุย ลูกข้อยขี่ใจ ข้อยสิไป
ลงบันลุย ขึ้นไปติล่ะ ไป ไป ไป
จอด จอด จอดบันดุยนี่เด้อ แป๊ะ โดย แป๊ะ โดย คำแป้งนี่
โดย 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 ลงแล้วพี่น้อง จอดบันลุยให้ ตะแกบนะครับ
ให้ข่อยในพ่อใหญ่เงินบ่เฒ่า ให้ข่อยในใบหนึ่ง
เอา เอา เอา
เออ
ไปเด้อ โชคดีมีชัย ให้อวยพรให้ข่อยแหน่
ให้เจ้าฮ้าง ให้เจ้ามีเด้อ
โดย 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 โดย
ไปจะไล่ จะไล่เด็กน้อยจักคนนะลูก
บ่มี นักเลงใบซาวนะครับ ได้ขวดน้ำขวดหนึ่งไปละ โอ้ย ฮ้อนแดดกะแดดเนาะ ดีนะว่าเราใส่เกิบนะครับ ตะแกดนะครับ หรือว่านักเลงใบซาวนะครับ ไปติดตามได้นะครับ ในเพจนักเลงใบซาวนะครับ ของคนลาวนะครับ แล้วสิมักย่างไปเอาบุญครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ป๊าด หนอนคือดำครับ ป๊าด สวัสดีตอนบ่ายๆ ครับพี่น้อง Good afternoon everybody สบายดีพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ ตอนนี้เปิดคลิปอยู่แฟนซิปมอลล์ครับพี่น้อง มาแต่บ้านนาในครับพี่น้อง มาแต่หาบ่าวดอนเนาะ มื้อนี้ก็สิกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่แฟนซิปมอลล์นะครับ บ่าวดอนพาไปเอาบุญบ้านซ่อนครับพี่น้อง บ้านซ่อน บ้านซ่อน บ้านที่บ่าวน้อยไปตั้งร้านตัดผมนะครับ บ้านป้าเพิ่นเนาะ บ้านป้าบ่าวน้อยนะครับ บ้านป้าบ่าวดอนนะครับ ไปกินข้าวปุ้นนะครับ พี่น้อง ไปกินข้าวปุ้นอยู่บ้านซ่อนนะครับ แต่ว่าผมก็เข้ามาตั้งแต่บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งแล้วล่ะ พอดีผมมานั่งเซาอยู่แฟนซิปมอลล์นะครับ ก็สิไปฮับบ่าวอันกับสาวหวานนะครับ อยู่ห้องคำศรีนะครับ เพิ่นพากันไปกินข้าวแล้ว เพิ่นก็สิเตรียมตัวกลับนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็สิบ่าย 4 โมงแล้วเนาะ บ่าย 3 ครึ่งนะ ไปฮอดด่านก็สิประมาณบ่าย 4 โมงครึ่ง บ่าย 5 โมงนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นหวานเฮ็ดงานนะครับ อันก็เฮ็ดงานเนาะ เฮาก็เลยได้มามื้อเดียวนะครับ พาเพิ่นมาเนาะ เพิ่นเติมน้ำมันให้อย่างที่บอกนะครับ หลายคอมเมนต์นะครับ มันบ่หลายคอมเมนต์หรอกครับ อันมีคนคนเดียวครับ คอมเมนต์อยู่ในคลิปเมื่อวานนะครับ ว่าอาก๋อยกับไอ้ตาแบบว่าชักจูง แบบว่าเว้าโน้มน้าวให้อันมานะครับ อันก็ไปชวนผมมา อย่ามโนครับ อย่ามโนไปไกลปานนั้นเนาะ คันอยากมาก็มาได้ครับ พวกผมบ่ต้องมีคนชักจูง บ่มีคนโน้มน้าวหรอกครับ เนาะพี่น้อง กะอย่ามันครับ กะเป็นแค่คอมเมนต์คอมเมนต์เดียวล่ะ ผมกะบ่ได้เข้าไปตอบหยัง มีคนเข้าไปว่าให้อยู่ครับ เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิได้ไปฮับหวานกับอันเนาะ อยู่ห้องคำศรีครับ ไปกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ฮ้อนแฮงครับ อยู่นอกแฟนชิพมอลล์เนาะ มาแต่เอาบุญอยู่บ้านซ้อนก็ฮ้อนแฮงครับพี่น้อง ไปกินข้าวปุ้นอยู่บ้านป้า บ่าวน้อยนะครับ กับบ่าวดอนนะครับ ไปพ้อสาววันกับไอ้เซนนำเนาะครับเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปเพิ่นได้ ช่องแม่สายป่านนะครับ ช่องดอนบ่าวลาวนะครับ เพิ่นถ่ายอยู่ แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายนะครับ ถ้าผมถ่ายไปย่างตลาดนะครับ แล้วก็บ่ได้ถ่ายอยู่บ้านบ่าวดอนเนาะ ไข่มดแดงนะครับ ผมเอาไปไอ้นั่นเนาะ เอาไปทอดใส่ไข่พี่น้อง แซ่บแซ่บ กินกับตำบักหุ่ง แม่น้ำขิงตำบักหุ่งมื้อเช้าน่ะ อย่างแซ่บเลยพี่น้อง ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงนะครับ แต่ว่าผมสิซื้อกลับบ้าน ผมต้องเตรียมตัวเฮ็ดดีๆ ครับพี่น้อง มันต้องเอาไปอ๋อ แล้วก็เอาใส่ถุง แล้วก็อัดฟรีซไว้นะครับ แล้วก็เอาข้ามไทยอะ ได้อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าคันสิซื้อสดๆ น่ะ มันก็เสี่ยงนะครับ บูด เพราะว่าเฮาอยู่หลายมื้อ บางเทื่อมื้อนี้เฮาก็แบบว่าบ่ได้เตรียมของมาเฮ็ดนะครับ พวกกล่องโฟม พวกอิหยังนะครับ เฮาบ่ได้เตรียมมาเนาะ มันก็ฉุกละหุกเกินไปนะครับ ผมมาซื้อกินซื่อๆ นะครับ ราคาถูกแฮงพี่น้อง โลละ 200 กว่าบาท เกือบ 300 เนาะ อยู่บ้านเฮาก็ 400 กว่าบาท เกือบ 500 นั่นแหละครับ มันก็แบบว่าเป็นความแตกต่างกัน เพราะว่าบ้านเพิ่นธรรมชาติหลายนะครับ ไข่มดแดงก็หลายเนาะ ไปพี่น้อง ว่าสิปาหลายเทื่อแล้วบ่ได้ไปจักเทื่อ ไปฮับบ่าวอันกับสาวหวานครับ ป๊าด คือหยือแท้ เหนียวเป็นเหนียวครับพี่น้องตอนนี้ ไป โอ้ พี่น้อง ปะ บรรยากาศมันก็สุดยอดเลยแบบ ควายอยู่กลางนา ค่ำๆ นะครับพี่น้อง พาบ่าวอันมาบอกพี่ไมโกว่าสิเมือนะครับ พี่ไมโกเพิ่นมาถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่ในปากเซนะครับ อยู่ซานเมืองนะครับ อันนี้ซานเมืองปากเซเด้อพี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีขนาดครับ ภูเขาด้วยครับข้างหลัง เขาเจ้ากำลังแปลงเฮือนครับ สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ พี่น้อง เมื่อวานบ่ได้ถ่ายต่อเนาะ ย้อนว่าฟ้าวนะครับ <coughs> ฟ้าวเข้ามาด่านนะครับ พี่น้อง พอดีซุมที่เพิ่นถ่ายคลิปอยู่นะครับ มันก็เลยแบบว่ามาฮอดด่านค่ำครับพี่น้อง ฮอดประมาณทุ่มกว่านะครับ ประมาณทุ่ม 15 ฮอดด่านนะครับ พอด่านปิด 2 ทุ่มนะครับ ผมก็ฟ้าวมา ออกจากปากเซก็เกือบทุ่มแล้วครับพี่น้อง ก็เลยต้องฟ้าวนะครับ ออกจากปากเซมาก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะครับพี่น้อง มันก็คืนมันก็ขับรถยากแน่นะครับ เสียงก็บ่ทันได้ดีปานใดครับพี่น้อง เปิดคลิปอยู่รถครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ต่อจากคลิปเมื่อวานเนาะ เอาลงให้มันเบิดแล้วครับ ก็เมื่อวานก็ไปหาบ่าวดอนมา ก็มา เข้ามาปากเซครับ มากินข้าวอยู่แฟนชิพมอลล์เนาะ พ้อนักเลงใบซาวนำ มื้อนี้นะครับ ก็สิเอารถไปจอดซ่อมแล้วเด้พี่น้อง มานี่ ก็สิได้พักยาวๆ แล้วครับ ไปสีข้าวอยู่บ้านเนาะ จอดซ่อมเขาบอกว่า 10 มื้อ แต่ว่าน่าจะบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมเบิ่งแล้วก็คือ เดี๋ยวไปคุยกับเขาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง ก่อนสิไปก็คือมากินข้าวเช้าก่อนครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่หน้าวัดแจ้ง อยู่ในเมืองนะครับ วัดแจ้งที่เขาขายตลาดผ้าวันพุธนะครับพี่น้อง อยู่ในเมืองอุบลเนาะ วัดแจ้ง นี่ครับพี่น้อง ข้างนี้เป็นวัดแจ้ง ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งบุฟเฟ่ต์ข้าวขาหมู ก๋วยจั๊บน้ำข้น 59 บาทนะครับ ผมเห็นเขารีวิวในติ๊กต็อกนะครับ ว่ามันสิเป็นแนวใดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ ก็คือมันมีทั้งข้าวขาหมูบุฟเฟ่ต์สิกินจักจานก็ได้เนาะ แล้วก็ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ สิกินจั่งใดก็ได้นะครับ ร้านนี้เพิ่นเปิดทุกมื้อนะครับ เปิด 7 โมง โอ้ย บ่แม่นเปิดทุกมื้อ เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะครับ หยุดวันอาทิตย์นะครับ เปิด 7 โมงฮอดบ่าย 2 นะครับ เพราะว่าของเบิดเพิ่นก็เซานะครับ ร้านเพิ่นสะอาดสะอ้านดีครับ ร้านเพิ่นอยู่ข้างวัดสารพัดนึกนะครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราสิพาลงไปเบิ่งนะครับ นำกันอยู่หน้าวนิดาแมนชั่นเนาะ แล้วก็กินข้าวแล้วก็สิไปเอารถไปจอดนะครับ แล้วก็สิเมือบ้านนะครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าวัดสารพัดนึกครับพี่น้อง ร้านเพิ่นอยู่ตรงข้ามเลยเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันครับว่ามันเป็นแนวใดนะครับ เพิ่นเปิดเพลงอาจจะแบบว่าบ่ได้ถ่ายโดนนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเพิ่นขายแนวใดนะครับ โอเค พี่น้อง ขายข้าวขาหมูพร้อมก๋วยจั๊บนะครับ ครับพี่น้อง พอดีร้านเพิ่นเปิดเพลงนะครับ เสียงดังนะครับ ก็เลยต้องได้มาพากย์เอาครับพี่น้อง นี่ครับ มาฮอดเพิ่นก็ให้ตักข้าวนะครับ ผู้ใดบ่กินข้าวก็เป็นก๋วยจั๊บก็ตักหยิบถ้วยให้เพิ่นเลยครับ นี่เฮามาตักข้าวเนาะ อ้าว เสิร์ฟๆ ลองเบิ่งจักหน่อย จักสามทัพพี <laughs> อยากมาลองครับ เห็นรีวิวในติ๊กต็อกนะครับเนาะ 59 บาทนะครับ 59 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้เพิ่นก็จะมีเนื้อหนังคากินะครับ แต่ว่าถ้าเพิ่มไข่นะครับ ก็คือลูกละ 10 บาทนะครับ ใบละ 10 บาท ผมก็เอาเนื้อหนังปกติครับ แล้วก็ไส้นะครับ เอา ผมเอาทุกอย่างเลยแม่นบ่ ผมเอาทุกอย่างเลยครับพี่น้อง อยากลองหมดทุกอย่างนะครับ คากิ ไส้ เนื้อหนังครับ นี่ครับ แล้วเฮาก็มาหยิบเอาผักครับพี่น้อง ผัก ผมลืมราดน้ำเด้ครับจานนี้ แต่ว่ามันก็นัวอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็มาหยิบเอาผักกาดดองครับพี่น้อง มาใส่จานเนาะ ผมมักผักกาดดองนะครับ ผมมักส้มๆ นะครับ กินมันตัดเลี่ยนได้นะครับ แล้วก็มาเอาผักคะน้าครับ ผักคะน้าลวกนะครับ ผมมักกินผักครับพี่น้อง มันเข้ากัน มันตัดเลี่ยนได้ดีเนาะครับ กระเทียมกับบักพริกก็ได้ครับพี่น้อง บาดนี้เราก็มาโรยผักชีหอมครับพี่น้อง โรยผักชีหอม แล้วก็สิตักน้ำจิ้ม น้ำจิ้มครับพี่น้อง มันเป็นน้ำส้ม พริกน้ำส้มอะครับ มันสิออกส้มๆ เผ็ดๆ แหน่จักหน่อยครับพี่น้อง นี่ เราก็คนบักพริกขึ้นมานะครับ เอาใส่ถ้วยน้อยเล็กๆ ของเราเนี่ยครับ เอามากินเนาะ ก็แซ่บครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคนะครับ 59 บาท ผมกินสองจานนะครับ จานหนึ่ง อีกจานหนึ่งเป็นจานน้อยๆ ดอกครับ เข้าบ่พอเคิ่งทัพพีดอก ผมอยากลองไส้กับคากินะครับ อย่างสองอย่างเนี่ยครับ แต่ว่าเนื้อหนังก็โอเคครับพี่น้อง สำหรับร้านนี้ผู้ที่อยากมากินเนาะ
นะครับ
ขอบคุณครับ ครับพี่น้อง ตัดภาพมาฮอดเฮือนนะครับ เอารถเข้าไปเข้าศูนย์นะครับ ก็ยังบ่ฮู้ว่าจักมื้อนะครับ เดี๋ยวอีก 2 มื้อนะครับ อีกมื้อหนึ่งสองมื้อนี่ ทางศูนย์เพิ่นสิโทรมานะครับ เพราะว่ามื้ออื่นเนี่ย หัวหน้าเพิ่นสิจ่ายงานให้กับลูกน้องเพิ่นเนาะ ช่างซ่อมเนาะครับเนาะ ผมไปเบิ่งอะไหล่อะครับ กะมาครบเบิด ทั้งบันได ทั้งประตู แล้วก็ทั้งกระจกนะครับ กระจกมองข้างนะครับ พี่น้อง กะมาครบ กะตอนไปซ่อม ตอนซ่อมแล้วก็สิขอเบิ่งพวกของที่ถอดนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาเปลี่ยนให้จริงนะครับ พี่น้องเนาะ นั่นแหละครับพี่น้อง ก็จอดยาวนะครับ อย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่งอะครับ บ่มีรถใช้ อาทิตย์หน้าก็วันที่ 25 พุ้นล่ะครับ ค่อยสิมีรถใช้แน่ๆ นะครับ 25 26 พุ้นล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็สีข้าวอยู่บ้านไปก่อน เฮ็ดคลิปอยู่บ้านไปก่อนนั่นล่ะครับพี่น้อง บ่ได้ไปไสเด้บาดนี้ เพราะว่าบ่มีรถ เอารถไปจอดแล้วก็นั่งแท็กซี่ออกมา 220 ครับพี่น้อง จากหม่องร้านเนาะ บาดนี้เฮาสิมาเฮ็ดแนวกินกินแลงในบาดนี้พี่น้อง ผมก็อยากมาหลายมื้อแล้วล่ะ พอดี พอดีพี่น้อง บ่าวสกลกลับมา กลับบ้านนาในเมื่อวาน บ่าวสกลเอานี่ฝากครับพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้นอกฤดู แซ่บแท้ๆ เลยครับพี่น้อง ต้มน้ำค้างน้ำไว้แล้วล่ะ ขอบใจบ่าวสกลหลายๆ เด้อครับ หน่อไม้นอกฤดูกาลเนาะ มันสิแซ่บเป็นพิเศษเด้อครับพี่น้อง ขอบใจบ่าวสกลหลายๆ นะครับ ออกมาเมื่อวานก็ฮอดบ้านค่ำก็บ่มีแบบกระจิตกระใจสิถ่ายคลิปต่อเลยครับพี่น้อง เพราะว่าฮอดด่านมันก็ทุ่มครึ่งแล้วเนาะ เอาฟ้าวออกมา ซั่วสิฮอดบ้าน ก็อาบน้ำแล้วก็ 4-5 ทุ่มอะครับพี่น้อง ซั่วสิไปส่งอันกับหวานเนาะ มื้อนี้ก็เข้าไปเมืองนะครับ เข้าไปแวะกินข้าวเที่ยงนะครับ บ่แม่นข้าวเที่ยงดอก ข้าวสวย ข้าวเช้าบ่ได้กินไปเนาะ อยู่แถววัดแจ้งครับ ข้าวขาหมูเนาะพี่น้อง บาดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้นะครับ อาหารบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับ อีสานบ้านนาเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน้าตาครับพี่น้อง เครื่องเคียงนะครับ หรือว่าวัตถุดิบนะครับ ที่เฮาสิมาแกง อิหยังก็ล่ะ แกงหน่อไม้ ผมนี่เป็นเบลอๆ ครับพี่น้อง มันเป็นแนวใดบ่ครับ มันได้นอนดึกหลายมื้อแล้วมันก็เป็นบ่ซื่นนะครับพี่น้อง แบบว่ามื้อไปหาบ่าวดอนก็ตื่นแต่เช้านะครับ ตื่นแต่ตี 5 ไปถ่ายคลิปเนาะ เว้ารู้เรื่องแหน่ บ่รู้เรื่องแหน่นะครับพี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งอุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบเฮามันมีหยังแหน่นะครับ ผมก็ค้างน้ำไว้แล้วล่ะ มา นี่พี่น้อง เครื่องเต็มที่เลย ข้าวเบือแช่ไว้ตั้งเที่ยงพุ้นล่ะครับ ตอนนี้ก็สิ 5 โมงละ ข้าวเบือ หน่อไม้สิเอาไปต้มก่อนครับ สิมาเตรียมซอยเครื่องซอยหยังเนาะ คั้นยานงยานางนะครับ ยานาง เห็ดนะครับ เห็ดเฮาซื้อมาแต่โลตัสป้ายเหลืองนะครับ มื้อคืนนั่นล่ะพี่น้อง ผมมาผมก็แวะซื้อโลตัสน้อยนะ ผักขานะครับ ชะอม โอ้ย มีมดแดงนำ บักอึครับ ใส่บักอึนี่ให้หวานนะครับ บักบวบบ่มีนะครับ ผมก็สิคั้นยานางใส่ข้นๆ ครับพี่น้อง ตำข้าวเบือใส่เนาะ ผมก็สิเอาไปอันนี้ก่อนครับ เอาไปต้มให้มันจืดครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวผมเฮ็ดเตรียมอุปกรณ์กันครับพี่น้อง ผมเตรียมต้มหน่อไม้ถิ่มไว้ก่อน อ๋อ พี่น้อง ต้มหน่อไม้จืดแล้วนะครับ เฮ้ย อันนี้คือบ่เห็นนะ ก็สิเอาไปหยินน้ำออกนะครับพี่น้องนะ แล้วก็เอามาแกงเนาะ หอมๆ ครับพี่น้อง หน่อไม้สดเนาะ หน่อไม้ป่า บ่คือหน่อไม้บ้านครับ เส้นน้อยๆ แน่ๆ เพิ่นปอกเอาเบิด ไปพี่น้องมาเฮ็ดกัน พี่น้องมาแกงบ้านครับ หน่อไม้จืด โอ้ย มัดไฟคือหลายครับ บ้านผมใส่อันนั้นเด้อพี่น้อง บ้านผมแกงหน่อไม้ใส่หัวขี้ไคเด้อ บ้านนี้เฮาก็สิเอาน้ำข้าวเบือลงครับ โอ้ มัดไฟหลาย น้ำข้าวเบือนี่ก็มีเฮาตำหัวผักบัวกับบักพริกแห้งนะครับ ลงแล้วก็ละลายใส่น้ำยานางนะครับ ครับ เดี๋ยวผมยินน้ำยานางใส่อีกนะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็สิเป็นแนวนี้เนาะ เฮาเอาน้ำยานางใส่แล้วก็ที่ละลายกับข้าวเบือนะครับ เครื่องปรุงอ่ะ มันก็บ่มีหยังหลายครับ เครื่องปรุงแกงหน่อไม้เนาะ มีปลาแดกกับแป้งนัวเท่านั้นครับพี่น้อง บ่ได้ใส่อย่างอื่นเลยนะครับ เครื่องปรุง น้ำปลาก็บ่ได้ใส่นะครับ ให้มันนัวปลาแดกกับนัวๆ แป้งนัวจักหน่อยนะครับ ก็บ่ได้ใส่หลาย ก็ใส่น้อยใส่หลายก็แล้วแต่ผู้มักนะครับ นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งบาดมันเดือดเด้อบาดนี้เฮาสิเอาบักอึบักแองใส่นะครับ เดี๋ยวผมไปล้างบักอึก่อนครับ ครับพี่น้อง ไอทวนๆ ครับ เราต้องคนอยู่บ่เซาเลยครับ เพราะว่าข้างล่างเป็นข้าวเบือนะครับพี่น้อง หน่อไม้เต็มปากเต็มคำเลยครับ ผมอาศัยต้มโดนนะครับ ผมอยากกินแบบเต็มๆ ปากนะ ตอนมันนะครับพี่น้อง มันสิยาวจักหน่อยเนาะ แต่ยาครับ ว่าแต่สดเข้าปากได้ <laughs> โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวให้มันฟดอีก ให้บักอึสุกจักหน่อยครับ น้ำเหนียวตุยๆ เลย เดี๋ยวผมก็สิปรุงเครื่อง นี่พี่น้อง เฮาใส่ปลาแดกแล้วนะครับ เฮาเอาใส่แนวตองนะครับ หรือว่าแนวกรองปลาแดกนะครับ นี่ ใส่ให้มันนัวๆ เลยครับพี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำปลาเนาะ อันข้างล่างเป็นไอ้ห้ำเด้อพี่น้อง มันบ่แม่นปลาแดกเบิดเด้อนี่ ปลาแดกสามตัวครับ นอกนั้นเป็นห้ำขี้ก้นปุกปลาแดกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรากรองปลาแดกก่อนนะครับพี่น้อง คนตารางมันนำครับ เราใส่ปลาแดกแล้ว เราสิซิมเนาะบาดนี้พี่น้อง เราสิซิมเบิ่ง เฮ็ดจนค่ำจนมืดเนาะพี่น้อง นัวปลาแดกหลายครับ สุดยอด เดี๋ยวเราสิใส่เห็ดครับพี่น้อง นี่เห็ดเราครับพี่น้อง เห็ด ใส่หมดเลย โอ้ยเนาะ เป็นตาแซ่บแท้เนาะ นัวแล้วสิใส่ผักขาแล้วก็ปรุงอย่างเดียวบาดนะ เห็ดคือหลายแท้บาด เห็ดธรรมชาติบ่มี เอาเห็ดซื้อโลตัสป้ายเหลืองนะครับ ปล่อยให้มันฟดเด้อบาดนี้ครับ ครับพี่น้อง น่ากินไหม กล้องคือบ่โฟกัสเหรอ นะ บาดนี้ฟดแล้วพี่น้อง เห็ดสุกแล้วเนาะ เห็ดมันสุกบ่ยากนะครับพี่น้อง เห็ดแนวนี้เนาะ บาดนี้เราก็สิใส่ นี่ครับพี่น้อง ผักขาครับ ใส่ลงไป แต่ว่าผมสิบ่ใส่ผักอีตู่เด้อพี่น้อง หรือว่าใบแมงลักนะครับ ผมสิแกงแบบลาวๆ ไปเลยนะครับ เพราะว่าคนลาวเพิ่นบ่ค่อยใส่ผักอีตู่นะครับ คนลาวนะครับ คน สปป. เด้อพี่น้อง บ่แม่นคนอีสานเด้อ กล้องมันบ่อยากโฟกัสปานใด เพราะว่ามันจับควันขึ้นนะครับ เพราะว่ามันบ่ฮู้ว่าสิจับอิหยังครับ พี่น้อง น่ากินบ่ อือ กะเปื่อยเบิดแล้ว มา มาครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ เดี๋ยวให้แม่ชิมเบิ่ง บ่ใส่ผักอีตู่เด้อ
ใส่ผักขาแล้วเพิ่งจะไปอีตู่ แซ่บๆ
นี่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อครับ แกงหน่อไม้เฮาแซ่บแซ่บครับ อีแม่ว่าแซ่บ หวานบักอือนะครับพี่น้อง อือมันหวาน มันมัน
แม่น หวาน
มันละลายไป มันละนัวนัวครับ
หวาน
นัวครับ ผมบ่ใส่น้ำปลาครับ ผมใส่แต่ปลาแดกกับผงชูรส แซ่บแท้วะ เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ซะเด้อครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ThorUbon KhonBanKhame เด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ